สวัสดีค่ะ พบกับช่องยายแมวพาทำอีกแล้วนะคะ กับสาระและเคล็ดลับความรู้เล็กๆน้อยๆจากทางช่องค่ะ เพื่อนๆอยากรู้ว่าพืชกินใบของยายแมวโตขนาดไหน อยากรู้ก็จัดให้ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ ค่ะวันนี้ยายแมวก็พาเพื่อนๆมาชมนะคะ พืชกินใบนะคะว่าพืชกินใบของยายแมวโตขนาดไหน เพื่อนๆอยากรู้ยายแมวก็จัดให้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆไม่ได้เจอกันนานตอนนี้พืชกินใบของยายแมวโตขนาดนี้แล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ถามกันมาเยอะนะคะว่าตอนนี้เป็นยังไงบ้างโตขนาดไหนนี่เลยค่ะก็เกือบ3 เมตรนะคะเผลอๆ3 เมตรแล้วแต่ยายแมวตัดยอดแล้วเห็นไหมคะ ตัดยอดไปแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ เพราะว่าถ้าเราปล่อยไว้สูงนะคะเก็บใบก็จะยากนะคะเพื่อนๆขนาดนี้ก็กำลังดีนะคะโน้มได้นะคะเดี๋ยวยายแมวก็จะทำการโน้มนะคะโน้มกิ่งเขาหรือว่าลึงกิ่งให้เขาลงมานะคะไม่สูงมากไปกว่านี้ประมาณนี้ก็ยังโอเคนะคะแล้วก็อีกอย่างนะคะยายแมวก็จะลิด ทางบริเวณ ใต้โคนต้นเขานะคะจะเอากิ่งก้านเขาออกให้ดูโล่งหน่อยนะคะแดดจะได้ส่องถึงนะคะทำให้ใบเขาจะได้อุดมสมบูรณ์นะคะเพื่อนๆหลักการก็คือไม่ยากนะคะการที่จะปลูกพืชกินใบนะคะจะต้องปลูกในที่โล่งแบบนี้นะคะเห็นไหมคะโล่งแจ้งรับแสงแดดได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆสงสัยก็ย้อนกลับไปดูคลิปยายแมวได้นะคะต้นนี้ก็จะเป็นต้นเสียบกิ่งนะคะเพื่อนๆต้นโตต้นนี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูต้น เพาะเมล็ดกันค่ะว่าโตแค่ไหนแล้วไปค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นเสียบกิ่งนะคะเพื่อนๆก่อนจะไปเพาะเมล็ดดูต้นเสียบกิ่งเดี๋ยวไปดูต้นเสียบกิ่งอีกนะคะเพื่อนๆ นี่ก็จะเป็นอีกต้นนะคะจะเป็นต้นเสียบกิ่งต้นนี้จะเป็น4 กิ่งนะคะก็จะเป็นพุ่มแบบนี้นะคะเพื่อนๆบ้านยายแมวก็จะมีหลายพันธุ์นะคะสำหรับพืชกินใบนะคะมีทั้งก้านแดงก้านเขียวแล้วก็พวกพันธุ์แตงกวามีหมดนะคะ แล้วก็หางกั้งก็มีนะคะก้านแดงหางกั้งก็มีค่ะ มีหลายหลายพันธุ์นะคะ นี่ก็จะเป็นเสียบกิ่งนะคะเพื่อนๆ ทุกต้นงามและโตหมดนะคะเพื่อนบางท่านสงสัยนะคะว่าตอนนี้ต้นโตแค่ไหนนะคะอยากรู้เนี่ยค่ะอัปเดตให้ดูแล้วนะคะโตขนาดนี้ค่ะค่อนข้างจะงามทุกต้นนะคะ ต้นนี้ก็งามนะคะยายแมวทำคลิปตั้งแต่เริ่มเสียบกิ่งใหม่ๆหรือว่าลงปลูกใหม่ๆเลยนะคะหลายๆต้นที่ยายแมวให้ดูนะคะแล้วมาดูใบเขาสิคะเพื่อนๆ ใบเขาค่อนข้างอุดมสมบูรณ์เห็นไหมคะไม่มีแมลงเจาะเลยค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะใบสวยใบงามทั้งนั้นนะคะ ค่ะถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าทำยังไงก็ย้อนกลับไปดูคลิปของยายแมวที่ทำมาได้นะคะใช้สูตรที่ทำมาแบบนั้นเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยการป้องกันแมลง เราไปดูต้นเพาะเมล็ดกันค่ะ ค่ะนี่จะเป็นต้นเพาะเมล็ดนะคะเพื่อนๆสูงก็ประมาณ เมตรกว่าๆแล้วนะคะเรายังไม่ทำอะไรนะคะเพราะว่าเขายังเล็กอยู่เพื่อนๆสงสัยว่าต้นเพาะเมล็ดเราจะเด็ดยอดไหมยังค่ะเพื่อนๆปล่อยเขาไว้ก่อนนะคะยังไม่ต้องเด็ดยอดนะคะแต่เราจะตัดยอดเลยค่ะรอสัก3 เมตรก็ได้นะคะเราค่อยตัดเขาจะได้แผ่เยอะนะคะตอนนี้ก็เริ่มแตกเยอะนะคะต้นเพาะเมล็ดจะโตช้ากว่าต้นเสียบกิ่งนะคะแต่ก็โตนะคะเพื่อนๆแล้วก็จะอยู่คงกว่าต้นเสียบกิ่งนะคะเห็นไหมคะรากฐานมั่นคงนะคะเพื่อนๆ ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกพันธุ์หนึ่งนะคะพันธุ์นี้จะใบเล็กนะคะเพื่อนๆแต่ถ้าเขาได้ความสมบูรณ์นะคะเขาก็จะโตเหมือนกันนะคะสำหรับใบนี้นะคะใบยังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะแต่ต้นโตนะคะโตมากแล้วค่ะเพื่อนๆเห็นไหมคะ ค่ะนี่ก็จะเป็นอีกต้นนะคะต้นนี้ก็ใบงามนะคะต้นนี้จะเป็นหางกั้งนะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะ หางกั้งของเราก็งามแล้วก็ใบใหญ่นะคะต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่ยายแมวได้ย้ายออกมาสู่แดดนะคะตอนแรกเขาจะอยู่ในที่ร่มนะคะแต่พอเขาไม่งามยายแมวก็ย้ายเลยค่ะย้ายมาอยู่กลางแจ้งนะคะเขาก็งามแล้วก็โตนะคะแต่ช่วงนี้นะคะอากาศครึ้มนะคะเพื่อนๆแล้วก็ใบไม้ก็เริ่มปกคลุมแล้วนะคะเดี๋ยวเราก็จะต้องเปิดให้แสงสว่างเข้ามาแล้วก็จะตัดใบไม้ออกนะคะให้เขาได้รับแสงสว่างนะคะ เพราะว่าพืชกินใบของเราชอบแดดมากนะคะ ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นต้นเพาะเมล็ดเหมือนกันนะคะก็จะโตช้านะคะแล้วก็จะเป็นอีกสายพันธุ์หนึ่งนะคะเห็นไหมคะใบเขาจะแหลมยาวนะคะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าต้นนี้พันธุ์อะไรนะคะ แต่ก็สมบูรณ์นะคะใบไม่มีโหว่ใบแหว่งนะคะ ไม่ได้ใช้น้ำยาเคมีหรือว่ายาฆ่าแมลงตัวใดเลยนะคะใช้สูตรที่เราทำเองขึ้นมาทั้งนั้นนะคะไม่ว่าจะเป็นทางสมุนไพรหรือว่า น้ำยาต่างๆนะคะน้ำหมักน้ำอะไรเราก็ทำขึ้นมาเองหมดนะคะ ค่ะต้นนี้ก็จะเป็นต้นที่สมบูรณ์นะคะเห็นไหมคะดูใบเขางามมากนะคะใบใหญ่ใบโตนะคะค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็เพื่อนๆอยากรู้ก็มาอัปเดตให้เพื่อนๆชมนะคะว่าพืชกินใบของยายแมวเป็นยังไงบ้างโตแค่ไหนนะคะสรุปนะคะโตแล้วก็อยู่รอดทุกต้นนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งให้ทางช่องยายแมวพาทำได้นะคะคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ค่ะขอบคุณมากค่ะดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะมันดูแลรักษาต้นพืชของเราก็จะงามและสวยแบบนี้เลยค่ะ